พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนางวิภาดาศรีตบุตรนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกพร้อมด้วยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขเสนาธิการทหารบกพลเอกปรีชาจันโอชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกและกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมคณะนายทหารระดับสูงร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนายทหารกล้า5นายที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานจุดไฟหลวงพระราชทานและวางดอกไม้จันทร์จากนั้นกระทำพิธีมอบธงชาติให้แก่ทายาทและมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติราชการเพื่อชาติหรือเหรียญบางระจันให้แก่ทายาทของผู้วายชนโอกาสนี้นางวิภาดาศรีตบุตรนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้มอบเงินช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยสำหรับที่วัดคูหาสวรรค์เป็นสถานที่ประกอบพิธีประชุมเพลิงศพของพลตรีทรงพลทองจีนรองแม่ทัพภาคที่ 3 และพันเอกกิติสุวรรณเจริญจากนั้นเชิญศพของพันเอกยุทธพงศ์เพื่อนฝูงไปประกอบพิธีประชุมเพลิงที่วัดจันทร์ตะวันออกโดยมีพลตรีธัญพรมอัศวจินดาผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 เป็นประธานเชิญศพของพันโทวุฒิศักดิ์สุนทรสุขไปประกอบพิธีประชุมเพลิงที่วัดยางโดยมีพลตรีพดุงยิ่งไพบูลย์สุขผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพิษณุโลกเป็นประธานประชุมเพลิงและศพของจ่าสิบเอกอานันต์ชมเชียงคำไปประกอบพิธีประชุมเพลิงที่วัดโพธิญาณโดยมีพลตรีจรูญแป้นแก้วผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 3เป็นประธานประชุมเพลิงทั้งนี้กองทัพบกได้ปูนบำเหน็จพิเศษ 7 ขั้นและขอพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษให้กับนายทหารกล้าทั้ง 9 นายส่วนศพของนักบินและช่างเครื่อง4 นายจะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ที่วัดดงสวองจังหวัดลพบุรีครับ